อ้าว
ผู้หญิงคนนั้นเขาไปไหนกันเนี่ย
ไม่รู้อ่ะก็ขึ้นมากระโดดไหม
อัดวิดีโอเลยดีกว่า
อ่านี่อัดวิดีโอแล้วเนี่ยอ่ะ
อ่ะถ้าเกิดบอกว่าหนึ่งสองสามนะ
อันนี้กำลังจะทำอะไรครับ
หนึ่งสองสาม
ไหนว่ายน้ำให้ดูหน่อยดิ ไหนว่ายน้ำให้ดูหน่อยดิ ไหนบอกว่ายน้ำได้ไหนว่ายให้ดูหน่อยดิ อ่ะว่ายไปไว้ตรงนู้นดิ ไหนดำน้ำดิดำน้ำ อ่ะว่ายมานี้มา ว่ายฝั่งนี้ ว่ายฝั่งนี้ดิ หนึ่ง
นะ
อ่ะดำดำน้ำ ฮึบ เป็นไงเป็นไง ไงบ้าง
นี่ พ่อคะ บอกเลย